ศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง หรือว่า เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup ประเดิมเตะแมตช์แรกกันไปแล้ว ทีมช้างศึกทีมชาติไทยในฐานะแชมป์เก่าเปิดหัวได้อย่างสวยหรูครับ ถล่มบรูไนไป ห้า ประตูต่อศูนย์ ส่วนเวียดนามอริเบอร์หนึ่งของไทยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมถล่มลาวไป หก ประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามครับ จากการที่ไทยและเวียดนามเป็นทีมวางอันดับหนึ่งของศึกรายการนี้ทำให้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน กว่าจะได้เจอกันก็ต้องรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบชิงชนะเลิศไปเลยถึงแม้ว่าทัพช้างศึกจะเป็นแชมป์เก่าแต่หลายคนก็ยังยกให้ทีมดาวทองของปาร์คฮังซอเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ไปครองในครั้งนี้ครับทำให้มีคำถามกันว่าเวียดนามดีกว่าไทยจริงหรือไม่ในฐานะแฟนบอลของช้างศึกหลายคนยังเชื่อว่าทีมชาติไทยของมาโน่โพกิ้งจะป้องกันแชมป์ได้อีกสมัยครับอย่างไรก็ตามการที่ทีมช้างศึกไม่มีเจชนาธิปสงกสินนักเตะยอดเยี่ยมของศึกอาเซียนครั้งที่แล้วเช็คสุประโชคสารชาติตัวรุกที่ไปเก็บเลเวลในเจลีกมาแล้วรวมถึงสุภชัยใจเด็ดสุพนัทเหมือนตานฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมและรัตนากรใหม่คามิแข้งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เดินทางไปฝึกซ้อมกับเลสเตอร์ซิตี้ที่อังกฤษทำให้มาโน่เองก็ยอมรับว่าการป้องกันแชมป์รอบนี้ยากกว่าการทวงแชมป์คืนเสียอีกครับ กุนซือทีมชาติไทยมองว่าเวียดนามดูดีกว่าไทยตรงที่มีเวลาในการเตรียมทีมเพื่อศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้นานกว่าจึงเป็นทีมที่เต็งจ๋าแบบไม่ต้องสงสัยส่วนไทยเองก็หวังว่าจะเล่นได้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกเกม เวียดนามเริ่มต้นซ้อมมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนลงเตะอุ่นเครื่องสองเกมจะเอาชนะดอร์ทมุนด์ทีมดังจากเยอรมนีไปสองประตูต่อหนึ่งและชนะฟิลิปปินส์หนึ่งประตูต่อศูนย์ยิ่งการมีนักเตะตัวหลักพร้อมหน้าโดยเฉพาะเหงียนกวงไฮที่ไปเล่นในลีกเดอฝรั่งเศสทำให้เขี้ยวเล็บยังคงอยู่กันครบถ้วนครับแรงขับเคลื่อนของนักเตะดาวทองในรายการนี้ก็คือการที่ปาร์คฮังซอกุนซือของทีมประกาศไว้ว่าจะลาทีมไปหลังจากจบศึกรายการนี้ดังนั้นจึงอยากจะคว้าแชมป์เพื่อเป็นของขวัญให้กับโค้ชชาวเกาหลีใต้กุนซือของทีมชาติฟิลิปปินส์มองว่ามีสี่ทีมที่ลุ้นแชมป์ครั้งนี้ก็คือเวียดนามไทยมาเลเซียอินโดนีเซีย แต่ถ้าให้เลือกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดก็คงต้องยกให้เวียดนามครับเพราะว่ามีเวลาในการเตรียมทีมมานานและมีเป้าหมายในการคว้าแชมป์เท่านั้นแต่ก็ประมาททีมไทยและอินโดนีเซียไม่ได้เลยครับก่อนเตะเกมแรกกับลาวปาร์คฮังซอยอมรับว่าเต็มไปด้วยความกดดันเพราะว่าเกมแรกของทัวร์นาเมนต์เป็นเรื่องยากเสมอครับแต่อยากให้ดูทีมชาติอาร์เจนตินาไว้เป็นตัวอย่างเพราะในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทีมของลีโอเนลเมสซี่แพ้ให้กับซาอุดีอาระเบีย หนึ่งประตูต่อสอง ตั้งแต่นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มแต่ก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆจนทะยานไปคว้าแชมป์โลกได้ในที่สุดดังนั้นหน้าที่ของโค้ชปาร์คก็คือการเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดและมีสปิริตที่จะสู้เพื่อแชมป์เท่านั้น ความน่าห่วงของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ก็คือศรัทธาของแฟนบอลที่ไม่เหมือนเดิมครับ แม้ว่าจะมีการถ่ายทอดสดให้ชมกันแล้ว แต่ก็ยังมีเสียงวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยอยู่บ้างครับ การจะได้เห็นแฟนบอลเต็มสนามในเกมในบ้านที่จะเจอกับฟิลิปปินส์ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆครับ เพราะกระแสการขายตั๋วไม่ได้มีการแย่งชิงเหมือนเมื่อก่อนนี้ครับ เรียกได้ว่าจนถึงตอนนี้เต็มไปด้วยเก้าอี้ว่างและมีแนวโน้มสูงมากที่จะมีกองเชียร์ไม่เต็มสนาม ในขณะที่กระแสลูกหนังของเวียดนามยังคงร้อนแรงครับ จากการเข้ารอบลึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย การคว้าแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุด เมื่อดูหลายๆปัจจัยแล้วเวียดนามดูดีกว่าอย่างชัดเจนครับ ทั้งองค์ประกอบทั้งในและนอกสนาม ยังไม่มีใครรู้ว่าสุดท้ายแล้วทีมไหนจะเป็นแชมป์ ไทยจะป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหรือไม่ เวียดนามจะทวงแชมป์คืน อินโดนีเซียจะได้แชมป์สมัยแรกหรือว่ามาเลเซียจะหยิบชิ้นปลามันไปครอง และไม่แน่ว่าทีมเล็กอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์แบบที่โมร็อกโกทำได้ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ปัจจัยไม่ได้มีแค่ที่เรารับรู้กันครับ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปล่อยของในสนามเท่านั้น นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของกำลังใจ เชื่อว่านักเตะช้างศึกคงอยากเห็นแฟนบอลเข้าไปเชียร์พวกเขาจนเต็มสนาม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปให้กำลังใจกันเยอะๆในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของทีมชาติไทยกับเวียดนามครับ ที่ถึงตอนนี้ก็ยังแย่งชิงกันเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเวียดนามดูดีกว่ามากๆจริงๆ แต่ก็ไม่แน่ครับ ฟุตบอลยังไม่จบครับ ทีมชาติไทยอาจจะป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากให้แฟนบอลไปให้กำลังใจวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับ ที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับ แข่งขันกันในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่งครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ